ทำไมทาแล้วมันมีร่องๆตรงนี้
กันแดดอย่างนี้
อ๋อนี่เนี่ย
เนี่ย
ชวนใครมาดู Netflix น่ะ
ปี3เลย คำถามมึงคะไม่ใช่คำถามกูเนาะ ชอบฟังเพลงแนวไหนบ้างคะ
แนวนอน
บางทีก็แนวตั้งเลย ทำไมมันชุ่มจัง
เหงื่อร้อนมากสวัสดีค่ะหญิงนะคะ
สวัสดีครับ มังกรนะครับ
วันนี้ชื่อช่องรายการเราว่าตีฮิต
ติดบั๊กครับ วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
มาวันนี้อ่ะเห็นกรบ่นใช่ไหมว่าผู้หญิงอ่ะทำไมถึงชอบแต่งตัวช้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติอ่ะกูจะต้องไปรับไอ้หญิงที่หน้าหอใช่ปะ7:30อ่ะแม่งลงมา8:30
ไม่ก็แต่งหน้าแต่งตัวทำผมไงผู้หญิงอะ
คือแบบ
วันนี้แบบให้หน้าสดมาเลย
คือกูเข้าใจนะเว้ยแต่แค่มึงบีบผมกับหน้าปกติมันก็เหมือนเดิม
วันนี้ก็เลยจะพากรอ่ะมาแต่งหน้าจะได้รู้ว่าทำไมผู้หญิงอ่ะถึงแต่งหน้าแต่งตัวนาน
โอเค
ก็ว่าแล้วทำไมเต็มเลยโต๊ะเลย
ก็คือให้กูแต่งหน้าให้มังกร
ก็เดี๋ยวให้หญิงอ่ะเป็นคนนำว่าแต่ละขั้นตอนมึงอาจจะตามหญิงหญิงลงนู่นลงนี่ก็ลงตามอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าแค่แต่งหน้าอย่างเดียววันนี้เราก็จะมีมินิเกมมาเล่นด้วยเป็นแต่งไปต่อไป
อ่า ก่อนที่จะตอบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาลงขั้นตอนแรกกันก่อนที่จะให้มังกรแต่งหน้านะคะ ก็คือขั้นตอนแรกคือครีมกันแดด ซึ่งแต่ก่อนนี้ใช้ครีมกันแดดแบบไหน
หน้าสดไปมอเลย
หน้าสดไปมอเลยไม่ค่อยได้ใช้ครีมกันแดดถึงว่าหน้าโอ้โหหน้าเรา
อืม ใช่
คือว่าหญิงอะเป็นคนที่
แหม
ลงครีมกันแดดบ่อยมากเพราะว่ากลัวแดดมาก
ใช่ไอ้หญิงก็จะแบบหน้าเทาไปเลย
กลัวหน้าเป็นฝ้า กลัวหน้าเป็นฝ้าเราก็เลยมีครีมกันแดดหนึ่งตัวที่มาแนะนำก็คือ นี่เลยครีมแตงโมนี่ซึ่งครีมดีๆครีมแตงโมเนี่ยนะคะมีสารสกัดมาจากแตงโม แล้วก็ช่วยปรับผิวให้สว่าง SPF 50 PA บวกบวกบวกไปเลย ก็คือช่วยกันแดดกันน้ำกันเหงื่อเลย
ครบเครื่องเลยดิ
ใช
จริงๆตัวนี้กูก็ใช้อยู่กูใช้อยู่
่ หาซื้อง่ายมากในเซเว่นก็คือตัวนี้ราคาแค่ 39 บาท แบบซองส่วนใครที่มีกำลังขึ้นมาหน่อยก็ตัวนี้เลยแบบ
195 บาท
ลองใช้ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาลงครีมกันแดดกันก่อนเลย
ปกติกรไม่ใช้ครีมกันแดดดิเดี๋ยวจะให้ดูว่ากรจะชอบไหม
พอมันเป็นเนื้อครีมแตกตัวเป็นน้ำเลยอุ้ย จริง
หญิงพากรทาด้วยดิ
ก่อนต้องดู
ทำนี่ดิบีบอยู่
มันเป็นน้ำเลยอ่ะนี่ขั้นตอนแรกก็คือลงครีมกันแดดก่อน
มา
เฮ้ยถึงคำถามสเปคเป็นแบบไหน
อย่าลืมคำถามอย่าลืมคำถาม
ทำไมถึงสเปคของหญิงนะคะก็คือไม่มีตายตัวแต่ว่าช่วงนี้ชอบ
หนุ่มวิศวะ
หนุ่ม ชอบหนุ่มวิดว้าชอบแบบว่า มีหนวดนิดนึง
เนี่ย
แต่ก่อนก็ชอบแนวเกาหลีใสๆโอ้ยไม่เอา
อุ้ยข้างๆก็มีหนวดนะ มาแล้วของมังกรน่ะ
ชอบคนขาว
ฮะ
ชอบคนขาวไงผิวขาว
ชอบคนอ๋อชอบคนที่คอนทราสต์กับเราอย่างนี้เหรอ
ไม่ชอบคนที่แบบว่าเป็นคนเฮฮาตลกตลกเพราะว่าปกติไม่ได้เป็นคนตลกเป็นคนจริงจัง
อืม
วิดีมากอ่ะ
อุ้ยแต่คนข้างๆก็เป็นคนอารมณ์ดีนะ
ขาว
อันนี้บ้า บ้ากับอารมณ์ดีมันต่างกัน
ไหนดูซิขั้นตอนแรก
กรเป็นไงพอหลังทา
คือแบบจริงๆไม่ต้องแต่งหน้าก็อันนี้เนียนแล้วนะเนี่ย
ผิวเนียน ครีมแตงโมช่วยเหรอ
อืม
ขายของสุด
ไม่ได้ขายสปอนเซอร์ยังไม่เข้าเลย
ๆเนียนมากเลยอะ
ไหนพอใช้ไปรู้สึกไงบ้าง
เหมือนมีอะไรอยู่ที่หน้า
มันจะรู้สึกเนียนๆแล้วก็แบบว่ารูขุมขนไม่ค่อยมี
ซึมไหมเนี่ยอุ้ย
คือ ต้องทาคอปะเราต้องทาคอปะ
ทาหน่อยก็ได้
เออเราต้องทาคอด้วย
เพราะรู้สึกว่าหน้าขาวกว่าคอ
อุ้ยดูดิก็พอก่อนทาปุ๊บหน้าใบขึ้นเลย
ใบวัชริต
เขาบอกว่ากันแดดกันน้ำคุมความมันกันแดดนี้
ทำไมทาแล้วมันมีร่องๆตรงนี้
เอ้ย
อ๋ออันนี้เหนียงอันนี้เหนียง
เหนียงค่ะเหนียง
อ่ะลงกันเสร็จยังไป
แล้วไงต่อ
ขั้นตอนที่สองก็คือการลงรองพื้นนะคะเราจะจับฉลาก
ไม่ให้จับบ้างเลย
เอ้ย
เล่นคนเดียวเลยดิแหม
จับ
สนุกคนเดียวเลยนะ
เอาหยิบมา
เวลาว่างชอบทำอะไร
เวลาว่างชอบทำอะไรมังกรตอบก่อนเลย
เวลาว่างชอบ
อุ้ยก่อน
ตายแล้ว ก็ต้องบีบลงอันนี้แล้วก็ warm ก่อนค่ะ
สอนที่สอนไม่เคยแต่งไง
warm
อ๋อ
เอา warm กับฝ่ามือ แล้วค่อยๆแปะบนหน้าเบา
ทำไมหนาจังวะ
ๆแล้วมังกรเวลาว่างชอบทำอะไรจ๊ะ
ชอบดูการ์ตูนฟังเพลงผมไม่ถนัดเลย
ดูการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะปกติอ่ะ
ดู Tom and Jerry บ้าง Chowder บ้างช่องบูมแมลงอ่ะเคยดูปะ มีป่ะที่บ้าน
โอ้โห
หรือดูช่อง33
นานไหมปะ แก่ไปปะบูมมาลงบูมเมอแรงเนี่ย
จริงเดี๋ยวนี้เขาดูชินจังกัน
ฮะอันนี้ก็แก่ไป
เอา
Netflix ค่ะ
ชวนใครมาดู Netflix น่ะ
คือ เรา
อุ้ยอุ้ย
สามแล้ว
คำถามคุณค่ะไม่ใช่คำถามกูเนาะ
อุ้ยต่อไปตาหญิง
ของไอ้หญิงอ่ะ
ส่วนกูเวลาว่างกูไปเรียนคือกูชอบดูหนังเพราะว่าเราเรียนสื่อสารไง
เออ
มีความรู้ เราเรียนสื่อสารก็เลยชอบดูหนัง
คือเอาความจริงได้ปะ
ความจริงกูชอบนอนค่ะอยู่เฉยๆกูไม่อยากดูหนังกูไม่อยากทำ โอ๊ย กูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นกูแค่อยากนอนเฉยๆอ่ะขั้นตอนต่อไปเลย
ช่องนี้เลียวจริงดูจากท่านั่งแล้ว
ไม่ยังไม่เสร็จเลย
นาน
อุ้ย
มาค่ะเรา
ช่วย
มาก
ช่วย
ดูช่วยดูช่วยดู
กลับไปซักฟองน้ำไหมคะ
แป๊บนึง ทำไมมันชุ่มจังวะ
เหงื่อร้อนมากเห็นไหม
อ๋อ ไม่ลงคอ
นานไหมผู้ชายอ่ะ
เนี่
มันก็
ปก
ยเห็นไหม
ไม่นานหรอก
ตินี่ไม่ลง
คือเนียนปะหรือแบบมีค่าปะตอนเนี้ย
สุด
หมายถึง
เนียนเหรอ
ๆเนียนสุดๆ
เนียน
โอ้ยก็ว่าแล้ว
โอ้ดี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 
คือจริงๆไม่ต้องลงนี่ก็เนียนแล้วนะเนี่ยต้องครีมกันแดดไปเมื่อกี้
กินแดดอะไร
แตงโม
เออของอะไรของอะไร
ของ Jula Herb
เน้น
Jula Herb ดีดีครีมแตงโม SPF 50 PA บวกบวกบวกปรับผิวขาวกระจ่างใส พร้อมปกปิดจุดด่างดำ รอยสิว ฝ้า กระ ให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ พร้อมปกปิดผิวจากรังสี UVA และ UVB
โอเคแล้วเราก็ออกไปท้าแดดกันมาแล้วนะคะจากการที่เราใช้ครีมกันแดดดีๆครีมแตงโมนะคะเป็นยังไงบ้างหน้าดีขึ้นไหม
อืม
ก็คือกันน้ำกันเหงื่อดีมากไม่เป็นคราบเลยก็คือหน้าดีมาก
มันเนียนไปเลยเนาะ
ใช่มันเนียนแล้วก็แบบ
มันเรียนหรือเนียน
เนียนเนียนมันเนียนไปเลยรูขุมขนก็ไม่ค่อยมีด้วยหาซื้อกันได้นะคะราคาแบบว่าถูกมากหาซื้อได้ในเซเว่นเลย
อ๋อ ย่ำยาว
ตอนนี้ก็คือตีฮิต
ติดนะ
ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ